มาจ้าทุกคนวันนี้เราก็มาเก็บเห็ดกันอีกแล้วดูสิเยอะมากดูสิ บานเต็มเลย เนี่ยค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูสิ ดอกแบบ สุดยอดอ่ะ นี่ค่ะ เห็ด เก็บเห็ดกัน นะคะเยอะมาก อึ๊บ โอ้ยมารอบนี้ได้เยอะ บางทีมาก็แบบโอ๊ยไม่เจอค่ะมันตายซะก่อนเนาะ รอบนี้มาแบบคุ้มค่ะ ได้คุ้ม นะคะ นี่ยังเล็กอยู่ โอเค นะคะ มารอบนี้โอเคนะคะทุกคนเจอเห็ด มารอบก่อนนี้ก็คือตาย เยอะ ดอกใหญ่ๆ เก็บสนุกเลย นะคะ โอ้ยหัก ไม่ใช่ว่าหักอะไรนะ เนี่ย เหลือแต่ตอไม่เป็นไรเราเอาไว้ทำเชื้อด้วย เนี่ยค่ะ ไปค่ะเก็บกันสนุก เก็บเห็ดเนี่ยสนุกนะ กับหน่อไม้เนี่ย เป็นอะไรที่ชอบมาก ได้เยอะแยะ เนี่ยค่ะเยอะมากอ่อนๆกำลังแบบ พอดีกินนะคะ คิดว่าจะไม่มีเห็ด โชคดีแล้วเรา ไม่มีถุงไม่มีอะไรมาใส่ด้วยนะบางทีเราเตรียมมาใส่แล้วไม่มี แต่รอบนี้ไม่ได้เตรียมเลยจ้ะ วางไว้ก่อน สวยมากทุกคนสวยมาก วางไว้ก่อนเนาะ ฝั่งนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น